สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาหากินข้าวค่ำอีกเช่นเคยครับ มากินข้าวอยู่สระที่เรามาเฝ้าอยู่หนองตะลันแหละพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ เมนูที่เทพสายลมจะทำให้เราวันนี้ เป็นเมนูอะไรครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบหลักครับผม
คนเดียวไปทางน้องพวงจันแดงกัดผีเดิมคืน
นี่ครับ นั่งหันหลังนี่
สวัสดีครับ
เทพสายลมครับผม
เสียบสายลมครับ โอ้เราคำมากโคตร
สวัสดีครับ
อายอย่างเดียวเลย
การะเวกน้อย นักล่าชายทุ่งครับ
ล้านสายเจ้าครับพี่น้อง เพลวพาวเหลือเกินช่วงนี้
สวัสดีครับ ดูดับแนวครับ
หนูดำแนวกำลังซ่อมอุปกรณ์หากินอยู่ครับพี่น้อง
มูใหม่มูใหม่
ครับเฉพาะหนูตองขาวนะครับที่ตับแนวนะ
มันไม่จวด เมื่อคืนนี่นอนเป่าก็ยังได้อยู่ด้วยดักหัวนอนก็ยังติดอยู่ด้วยตัวใหญ่
ครับ อุปกรณ์การหากินหนูรับแนวครับ
สบเสร็จไหมเอานี่เอาอีกเอาถุงปุ๋ยหนึ่งเอา
โอ้
ไหนที่ซื้อมาเพิ่ม
รุ่นล่างบางครับ
โอ้ยพ่ออีแม่เอ้ย
ไหนที่ว่าซื้อมาเพิ่ม
อยู่ในนั้นเลย
โอ้ไม่ดับแนวมันจะไปไหนหนูปีนี่หนูดับแนวจริงนะพี่น้อง
รุ่นเอาแค่ล่างบางพอ
ไปครับเดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบทำกับข้าวกันก่อนครับ วัตถุดิบก็อยู่ในหนองน้ำที่เรา เหมาเข้าไว้นี่แหละครับ เทพสายลมกำลังจับครับพี่น้อง นี่แหละครับวัตถุดิบหลักของเรา หอยเชอรี่ครับ
ตัวหนึ่ง
ใหญ่เราก็ได้
ตัวใหญ่มันอยู่ในลึกนี่ เมนูวันนี้เทพสายลมบอก ตำส้มตำ ใส่หอยเชอรี่ครับพี่น้อง เป็นเมนูที่ ใครๆก็ทำได้นะครับ
นิยมนะฮิตด้วยเมนูนี้
ฮิตด้วยแต่ว่า ของเราไม่เหมือนเขาพี่น้อง ของเราหาวัตถุดิบจากหนองน้ำมาเลยครับ สดๆมาเลย ไม่ได้ซื้อหาจากตลาดครับผม เดี๋ยวให้เทพสายลมปอกละกอแป๊บหนึ่งครับ
หอยแครงก็มีตักเบ็ดกัน ไม่ได้
อาหารทะเลก็เพียบ อาหารบกก็เพียบ ก็เท่าถ้ามันเป็นเกาะเนี่ยแต่ทำไมมันมากวะ
เมียนนะเดทอยู่ไก่โอมมันอยู่นะ ทะเลโอมเนาะ
ก็นี่ก็สัตว์ป่าก็มาก
เขาเดี๋ยวหากิน ยังไง ก็ไม่กินกันเนาะ เขาลงแต่ทะเลกันไหมล่ะ
นกเงือกยังมี ไก่ป่าก็มีบ้านเองตั้งแต่กูเกิดมากูยังไม่เห็นนกเงือกสักตัวเลยโคกบ้านเอง
ไก่ฟ้าวันอีมีมั้ย
มีหรอกไม่เห็น
ไก่ฟ้าพญาโลนะ มันเป็นยังไง มันเป็นตัวไง
มันก็คือไก่นี่แหละแต่ว่ามันงามขนมันงาม ขอโทษจังวะ ลืมตัวไปนิดนึง
ไอ้เก่งบัวลายอย่าน้ำลายไหลนะวันนี้
เซียนเก่งบัวลายก็ไม่ได้มาครับพี่น้อง เฝ้าแม่ครับแม่ประสบอุบัติเหตุครับ สอยมะพร้าวแล้วมะพร้าวกิ่งตามไม้หล่นใส่หัวครับผมก็เข้าโรงพยาบาลไป วันเพิ่งจะออกมาวันนี้ครับ ใครที่เป็น FC ของเซียนเก่งบัวลายก็ลองโทรไปสอบถามดูเด้อพี่น้อง แม่อาการแต่ก็ดีขึ้นแล้วครับผมเข้าไปตอนเย็นก็ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปเห็นแกหรอกครับแกนอนอยู่ในบ้านก็เลยไม่อยากรบกวนแกครับผม เดี๋ยวปล่อยให้เซียนเก่งบัวลายเฝ้าแม่ให้แม่หายดีก่อนครับเราก็คงพบเจอกันอีกเช่นเคยครับพี่น้อง
แค่จนตายังไม่ได้คุยเลย จนตานี่
ไปกลับบ้านนี่ถวายมันเลยดีไง มาดักนู้ช่วยหมดก็ได้ดอก
โอ้
รับหน้าติดดีรู้ตัว
ผมเพิ่งเคยเห็นพี่น้องว่าเขาเอาหอยออกแบบนี้ครับ สูตรใหม่ของเทพสายลมเลยเด้นี่
เอาเว็บไหน
เขาไม่เห็นได้แค่ว่ะด้าน
ทำไม
เขย่าเอาว่ะ
เขาก็เอาอย่างนั้นเอง
เนี่ย เอ้ย
แกเพิ่งขึ้นจากรูเลยน่ะ
โอ้โห
นี่มาดูครับ
นี่เด้คนในเมียง
เมียงอ่ะ
ที่บ้านมีแต่แค่เอาเองถ้าเป็นแบบนี้
คนในเมียง
ไหนหนูมาทำให้เขาดูสิ
อันนี้เขาเรียกว่าหลังเขาอันนี้เขาเรียกว่าก่อนเขา
โอ้เดี๋ยวดูสูตรครับพี่น้อง ไอ้ยะเอ้ ได้สูตรแล้วดินี่
เขาเรียกว่าก่อน
ในตาหอยเชอรี่ อ๋อ ตามันจะมีตุ่มๆอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง
คือตรง
ครับ เราดันมันออกมา เดี๋ยวให้เทพสายลมเอาให้ดูใหม่ครับ ให้ดูตาชัดๆ ไหนเอาออกมาเลย นี่แหละครับตามันนี่
ตาห้อยครับ
ถ้าตามันต้องขึ้นไปฝั่งตะวันออกนี่ เดี๋ยวป่าเขาว่าอยู่ ไปดูได้ มีหลายตาอยู่ต้นหนึ่งอะ แต่เนี่ยตาหอยเชอรี่ เก็ตไหม
พอไหมเนี่ย
เต็มที่ไปเลยพี่โล อู้
พอ เดี๋ยวจะเพชร ไปทำง่าย
น้ำปลาครับพี่น้อง ผงนัวครับ
ขนาดปลาถ้าไม่ได้เดี๋ยวมาคือปลายังถ้าไม่ได้ตายยังปลายังไม่กินเนี่ย
โอ้ยน้ำปลา
ไม่พูดปูไม่ไผ่ได้
แม่ดำนี่
เอาชิม
เดี๋ยว
สุดยอดเลยครับพี่น้องเอายัง
ดูดิ ดูดิ
สุดยอดครับ อร่อยหมดเลยครับนี่
เกือบ เกือบ
คือ
ขามสุนะ
เอาเตรียมตัวกินข้าวกันแล้วครับผม
ใส่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วขอเมื่อกี้แล้วเนาะ
มันแทงสามตู้
อืม มาเด้อพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับ ตำส้มใส่หอยเชอรี่ครับผม แซ่บๆเลยครับ
ทำใหญ่ไปไร
ตำพริกสละกอครับ
เชฟสายลมทำเมนูไหนก็สุดยอดเลยพี่น้อง เสียอย่างเดียววะ มันนักพริกเว้ย
ทำมีแหละพอดีเลยเนาะ
อืม
สุดยอดครับ
ขัวไก่ก็อร่อย
ทำบาปกับกันเนี่ยเหรอวะ
ฮะ
ใส่ถุงยางให้กันเหรอ
อืม
จานมาไม่พอกันครับ
เอ้าทำไม่รักว่านาไม่ให้จริงๆนั่นนี่นะ
โอ้โห ทำไงล่ะ
กินนั่นเลยครับ
ตักมาจำใจต้องเอาแล้วเนาะ
เปลี่ยนไอ้ดอกหัวปลาช่อนเฉย
หมอมัง
ขนาดต้มยังสดกันดูถึงแม่เอ้ย
ดูไว้ด้วยสอง ว้าย เผ็ดนะอร่อยนะว้า กิน น้ำปลูก ยังไงก็อร่อย ทีมงานนี่ได้เลย ทำ กินอะไรก็แต่อร่อยหมด
ยังไม่อร่อยแบบพอครัวจะไม่ทำให้กินนะ
เหลือที่ลงทุนหุ่นกันเปิดร้านอาหารถึงตอนนี้นะ
โอ้ย ตาแตกหมดเลย
แต่ไม่มีโควิดนะรวมหุ้นกันเดี๋ยวปันนี้เปิดร้านอาหารแล้ว
อืม
โอ้พี่น้อง สุดแซ่บเลยครับวันนี้ โอ้เผ็ดก็เผ็ด
เน้นน้อย เก็บของ เดี๋ยวจำวัด
ดูพวกอาจารย์เขาก็ไปนั่งมืดนู่นละพี่น้องเอ้ย
อ้าวบวชแล้วก็เป็นงานนี้
เออบวชหลังก็เป็นงานนี้
<laughs> เหลือแต่เนนนั่งเก็บหม้อเก็บไหล่างเลยครับนี่ โอ้ เป็นเนนแม่งมืดปีพี่น้องเอ้ยผม กินข้าวอิ่มแล้วก็เตรียมหาที่นอนแล้วครับพี่น้อง นี่ก็นอนข้างหนูดับแนวครับวันนี้ นู่นเต้นแดงๆนู่นครับ ลานสายเจ้าก็กำลังก่อไฟอยู่ครับนี่ อากาศมันเย็นครับ นอนกระทุ่งนี่ ก่อไฟไว้พอได้ฝิงตอนเช้าครับ นี่ก็จะคงจะขอตัว นอนเลยแหละครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ออกไปล่าอะไร ก็พักผ่อนแล้วครับ นี่ก็เริ่มดึกแล้ว นะครับพี่น้องขอตัวนอนพักผ่อนก่อนแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันยามเช้าครับ
มอดัก ทั้งส่งเจ้งเลยนี่ เดี๋ยวมอดักครับกัน ส่งอยู่ลูกนู่น
โอ้ยเหี้ยมาเขาวัดแล้วดี
ไล่ลงมานะ เห็นว่าได้กินง่ายไหม ป่าจะ วัดมันก็ปล่อยตลอดปล่อยทุกที
เก็บของ กลับบ้านแล้วพี่ลานเอ้ย ไปทำงานต่อ เทพสายลมก็ไม่ได้นอนครับวันนี้ เทพสายลมต้องไปทำธุระแต่เช้าครับก็เลยนอนกันอยู่นี่3 คนครับผม ตอนนี้ก็กำลังเก็บของแล้วครับเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว
มันลึกไหนยาว
หืม
เดทเนี่ยมันลึกนะ ไปเรียนโตกันนะมันอยู่โตวัน ที่ให้มันไปอยู่ที่เดียวเลยมันเป็นไปได้แต่ว่ามันทำด้วย
สำหรับคลิปนี้ก็ สายแล้วพี่น้อง คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เฮ้ยนั่น ติด
กำลัง ที่ไหนอีก
สายติด